บดินทร์ ผาลา นักเตะจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ได้รับบาดเจ็บจากเกมรีโวคัพรอบรองชนะเลิศทำให้เจ้าตัวต้องชวดโอกาสติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นที่แน่นอนแล้ว โดยสำหรับบดินทร์ ผาลาจะใช้เวลารักษาตัวประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ทำให้ทางมัสทาดาอิชิอิตัดสินใจเรียกชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเข้ามาทดแทนบดินทร์ ผาลา โดยทางชาญณรงค์พรหมศรีแก้วจะเข้ารายงานตัวพร้อมกับนักเตะทีมชาติไทย ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสอง นาฬิกา และจะมีการฝึกซ้อมก่อนออกเดินทางไปประเทศจีน สี่ วัน ซึ่งจะเดินทางกันในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทีมชาติไทยออกไปเยือนทีมชาติจีน และกลับมาเล่นในบ้าน พบกับทีมชาติสิงคโปร์